สวัสดีแต่เช้าค่ะ วันนี้มาเปิดกล่องอีกแล้วค่ะ เปิดกล่อง แต่ว่าวันนี้มาเปิดกล่องที่เป็นที่เป็นอะไรดูนะคะ เป็นกล่องที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าค่ะ เกี่ยวข้องกับ <coughs> อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ที่เราสั่งมานะคะ สั่งมาผ่านออนไลน์ เพราะฉะนั้นจึงมีกฎระเบียบหรือวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องอยู่คือ เราจะต้องเปิดนะคะ ในขณะที่เปิดเราจะต้องถ่ายวิดีโอด้วย เพื่อที่จะเป็นหลักฐานนะคะ จึงได้เสียเวลานิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เข้ามาช้า เพราะว่าจะต้องถ่ายวิดีโอเปิดก่อน แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย แล้วก็ให้ดูว่าสินค้าของเรานั้นมันโอเคไหมนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้หน่อยสั่งอะไรมานะคะ เห็นภาพไหมคะ สวยไหมคะ ภาพสวยไหมคะ อันนี้สีครีมนะคะ แต่ว่าหน่อยไม่ได้สั่งสีนี้ สั่งอีกสีหนึ่งนะคะ อันนั้นแอนมาดูกันค่ะ นี่คืออะไร นี่คือ เอส ซี อี Plus นะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันขนาด สาม ลิตรค่ะ สาม ลิตรนะคะ สาม ลิตร แล้วก็ กว้างใหญ่มากค่ะ เป็นรุ่นที่ว่า เอ็กซ์ เอ บี เอ็กซ์ เอ บี ขีดสาม เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้เป็นวิธีปฏิบัตินะคะ เราจะต้องเก็บเอาไว้ พอตอนเปิดกล่องดูสิคะ นี่ค่ะ กล่องส่งมาอย่างดีมากนะคะ เดี๋ยวหนุนให้สูงเพื่อนจะได้เห็นนะคะ สักครู่ค่ะ อึ๊บ เอาละ อึ๊บ อื้อหือ หนักมากค่ะ มีความหนักถึง สองร้อย นะคะ ไอ้ขอโทษค่ะ มีความหนักถึง สองจุดแปดห้า กิโลค่ะ แปดห้า กิโล สีสวยมากเลยค่ะ สีสวยมากมาย ประทับใจที่สุดก็คือ first impression เลยค่ะ พอเห็นตัวนี้นะคะ ซื้อทันทีเพราะอะไร เพราะว่าปกติหม้อทอดน้ำมันอ่ะ มันจะเป็นสีดำค่ะ อันนี้ชอบมากค่ะ ชอบมาก เดี๋ยวขอยกกันนะคะ ยกหน่อยนะคะ น้ำหนักถึง สองจุดแปดห้า กิโลค่ะ อึ๊บ สักครู่ค่ะ หาวิธีก่อนนะคะ โอ้ว้าว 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 มาแล้วค่ะ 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 สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ มีตะแกรงอันนี้มาให้ด้วยนะคะ มีตะแกรงมาให้ด้วย นะคะ ว้าว แตนแตนแตนมาแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ อุ้ยขอ ขอ ขอยกเพื่อจะได้แคปเอาไว้ก่อนนะคะ สวยมากๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยมาก รัศมีแคบไปนิด โอเค ดูรอบตัวก่อนนะคะ รอบตัวเลยค่ะ รอบตัวสวยไหมให้หนักค่ะ ด้วยความหนักค่ะ สองจุดหกห้า กิโลนะคะ ดูขนาดนะคะ ขนาดของมันนะคะ สองร้อยสี่สิบหก นะคะ คูณด้วย สามร้อยเจ็ด แล้วก็คูณด้วย สามร้อยสาม มิลลิเมตร มิลลิเมตรนะคะ ดู ดูข้างหน้าดูหัวนะคะ ดูด้านหน้า อึ๊บ โอเค สวยไหมคะ ตัวนี้เป็นหม้ออบด้วยไอน้ำนะคะ แล้วก็ลมร้อนนะคะ อบด้วยไอน้ำแล้วก็ลมร้อน ช่วยให้อาหารนะคะ มีรสชาติ ไม่แข็งกระด้าง ไม่แห้งจนเกินไป สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณฉัตรชนกค่ะ วันนี้มาเปิดกล่องค่ะ แต่ว่ามีน้ำหนักมากเลย เพราะว่าใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสีสวย สีสวยที่สุดเลยค่ะ สเปคของมันนะคะ ก็คือชั้นน่ะจะเคลือบนะคะ เคลือบ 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 เคลือบด้วย non-stick ค่ะ เคลือบ non-stick แล้วก็อย่างดีเลย ประหยัดพลังงาน เวลาทำงานแล้วก็น้ำมันจะไม่กระเด็นออกนะคะ จะไม่กระเด็นออก เดี๋ยวหน่อยให้ดูรอบด้านอีกนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านหลังด้วย อึ๊บ อือนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ จุถึงสามลิตรเลยนะคะ กำลังไฟของมันทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ สวยไหมคะ เอ่อ ถ้าเผื่อท่านผู้ชมนะคะ ที่เป็น สวัสดีค่ะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ ที่เป็นสมาชิก มูมอลนะคะ M O O M A L L ห้างสรรพสินค้าและการบริการออนไลน์ของหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างหน่อยเนี่ยเป็นอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ คนที่เป็นก่อนนะคะ เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกมูมอลนะคะ ให้ซื้อตัวนี้ไว้เลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้อะค่ะ เวลาที่เราซื้อนะคะ เรานำ discount card มาซื้อเนี่ย จะบริหาร discount card ของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ราคาของเขาเนี่ย สามพัน กว่าบาทนะคะ สามพัน กว่าบาท เอ้ยขอโทษค่ะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ลดราคาตอนนี้เหลือเพียงนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ดูความสวยงามของมันนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เราจะได้ discount คือได้ลดก่อนนะคะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า บาท ได้ลดส่วนแรกแล้วนะคะ ส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองก็คือเราจะใช้ ดี ซี มาซื้อได้ถึง เก้าร้อยสิบหกจุดศูนย์สอง ดี ซี เก้าร้อยสิบหกจุดศูนย์สอง ดี ซี เห็นไหมคะ แล้วก็จะจ่ายเงินนะคะ เวลาเราใช้ Discount Card Discount Card คือบัตรส่วนลด หรือคูปองส่วนลดนั่นเอง บัตรส่วนลดที่เรามีอยู่แล้ว เราจะมาใช้คู่กับเงินสด ใช้เงินสดเพียง สามร้อยสามสิบ กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกเพเซอร์แบบหน่อยนะคะ กรุณานะคะ เข้าไปดู เดี๋ยวหน่อยจะส่งภาพไปให้ดู อ๋อ ไม่ใช่สิ หน่อยส่งภาพไปให้ดูแล้ว ลองสไลด์ดูก็ได้นะคะ อันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วก็ ทำให้ ดี ซี ที่เรามีอยู่มันได้หมดได้เร็วขึ้นด้วยเป็นการบริหาร ดี ซี ได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันเดี๋ยวเราจะเปิดก่อนค่ะอบด้วยลมร้อนดูนะคะอบด้วยลมร้อนนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็มีไอน้ำอยู่ด้วยค่ะที่สำคัญค่ะมีไอน้ำอยู่ด้วยเดี๋ยวเราจะเปิดนะคะ อุ้มเปิดเลยค่ะ จะได้แคปได้อึ๊บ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 เปิดยากค่ะเดี๋ยวนะคะเอาใหม่ ปึ๊บโอ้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 เหมือนจะต้องไปอ่านวิธีทำซะแล้วค่ะเดี๋ยวหน่อยไปอ่านวิธีทำก่อนนะคะแล้วก็จะมาดูอ๋อเขาติดไว้อย่างดีค่ะนี่ค่ะเขาติดสกอตเทปไว้ตกใจหมดเลยค่ะแหม เดี๋ยวนะคะอืมนี่นะคะโอ้โหแพ็คอย่างแน่นหนาปึ๊บมาแล้วค่ะสกอตเทปออกมาแล้วนะคะสกอตเทปชิ้นที่หนึ่งออกมาแล้วสกอตเทปชิ้นที่สองออกมาแล้วค่ะสีสวยมากๆปกติเราจะเห็นแต่หม้อทอด ไร้น้ำมันเนี่ยนะคะจะเป็นแต่สีดำใช่ไหมคะไม่ชอบเลยค่ะเราเป็นผู้หญิงนะคะเราเป็นผู้หญิงเราจะชอบสีแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยค่ะสีที่หน่อยชอบมากๆค่ะมีสองสีนะคะมีสีครีมนะคะสีครีมจะหน้าตาแบบนี้ค่ะขอโทษนะคะ สีครีมจะหน้าตาแบบนี้นะคะสีครีมแบบนี้นะคะสีครีมค่ะ เห็นไหมคะ สีครีมแล้วก็มีสีสีบลูนะคะหน่อยชอบแบบนี้หน่อยขอเปิดกันนะคะเมื่อกี้นี่เปิดยากจังขอเปิดอีกครั้งหนึ่ง โอ้ยโอ้ยออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะดูนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยค่ะ สวยไหมคะนี่ค่ะเพื่อนๆดูนะคะ สวยมากๆค่ะอย่างนี้เราจะสามารถทำอะไรก็ได้ค่ะเพราะว่าบ้านหน่อยก็ไม่ชอบในการใช้น้ำมันอยู่แล้วนะคะมองให้ดีนะคะมองเห็นข้างในไหมคะนี่ค่ะ มีทั้งลมร้อนนะคะและยังมีไอน้ำมาอีกนะคะเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นกับอาหารนะคะทำให้อาหารได้รสชาติแล้วก็ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปค่ะ มีลักษณะพิเศษเห็นไหมคะพิเศษกว่าหม้ออบลมร้อนทั่วๆไปค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้หน่อยไปศึกษาก่อนนะคะ ไปศึกษาสักวันหนึ่งก่อนนะคะแล้ววันพรุ่งนี้หน่อยจะมาลองดูซิว่าหน่อยจะทำอะไรกับหม้อนี้ได้บ้างค่ะ สวยมากๆไหมคะสวัสดีค่ะคุณคณขนกขนกพรคะสวัสดีค่ะหม้อ หม้ออบลมร้อนนะคะหม้ออบลมร้อน ทอดไร้น้ำมันซึ่งมีไอน้ำอยู่ด้วยค่ะโอ้โหมันพิเศษมากๆเลยค่ะแล้วก็สีสวยประทับใจแล้วก็เป็น non-stick ด้วยเห็นไหมคะ non-stick ค่ะราคาก็ได้ลดราคามาตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะโดยที่ นี่เห็นไหมคะ <laughs> สวยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะส่งลิงก์เอาไว้นะคะ ถ้าใครสนใจก็กดเข้าไปซื้อเองได้เลยนะคะ กดเข้าไปซื้อเองได้เลย ถ้าคนที่เป็นสมาชิก Pacer ของ moomalljm Application Platform ที่หน่อยเป็นเสมือนหนึ่งเป็นเจ้าของห้างเป็นหุ้นส่วนในทุกสินค้าและการบริการอยู่แล้วเนี่ย อย่างหน่อยสั่งตัวนี้หน่อยก็สามารถได้ส่วนลดทันทีเลยเห็นไหมคะ ซื้อปุ๊บ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ได้ส่วนลดหนึ่งร้อยเก้าบาทเห็นไหมเสร็จแล้วหน่อยยังสามารถใช้ ดี ซี หรือ Discount Card ที่หน่อยซื้อเอาไว้เนี่ยได้อีกตั้งเก้าร้อยกว่า ดี ซี เนี่ยทำให้จ่ายเงินสดเพียงสามร้อยสามสิบกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะเพื่อนๆกดลิงก์ไปดูนะคะ แล้วก็วันนี้ทำอะไรทานอ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะประมาณเจ็ดนาฬิกานะคะจะพบกับไลฟ์อาหารนะคะความรู้คู่ครัวคุณหน่อยเช่นเคยค่ะเป็นข้าวผัดนะคะข้าวผัด อะไรเอ่ยเมื่อวานที่ได้รับมาข้าวผัดไส้อั่วค่ะข้าวผัดไส้อั่วแล้วพบกันตอนเจ็ดโมงนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะสวยมากขอแคปอีกสักครั้งค่ะอืมอืมสวยจังเลย ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลยค่ะอบอะไรก็ได้ อบอะไรก็ได้ ใครเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเข้าขอดูก่อนนะคะกำลังจะไปบ่ายแล้วใครเข้ามาอีกหรือเปล่าหิวแล้วคะโอเคพบกันเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาฬิกาค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ